สวัสดีค่ะกลับพบกับ Just Fan Minute อีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะว่า Channel เราเคยทำคลิป React เพลง Blue Hour ของ TYT แล้วเราก็โดนซูวินตกเข้าด้อมหนักมาก <laughs> จนตอนนี้ก็คือแบบใน YouTube เราเต็มไปด้วย TYT แล้วประมาณหนึ่ง โอเค วันนี้เนาะก็น้องๆออกเพลง เวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นมา เราก็เลยจะมา React กันอีกสักทีนะคะ งั้นก็โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะหนึ่งสองเริ่ม Big Hit Entertainment ขาสั้นนะทุกคน สูทดำนึกถึงไอ้นี่มากเลยอะ นึกถึงกาคุรันอะ ชุดนักเรียนผู้ชายญี่ปุ่น อุ้ย อะไรอะ น่ารัก แฟนตาซีมาก โอ้โห เออน่ารัก ผีเหรอ น่าจะสนุกนะตอนถ่ายเนี่ย หล่อไป คือจะหน้าดีไปไหนอะแต่ละคน เออตอนกลางคืนนี้ก็คือขนลุกนะ คืออะไรอะ ม้าหมุนกลายเป็นม้าจริงๆเหรอ ไอ้ป่าดำๆนี่คืออะไร โอ้ my god เดี๋ยว แฟนตาซีมาก มนุษย์ต้นไม้ คืออะไร ฉากนี้สวยเนาะ เอ็นดูน้องต้นไม้ข้างหลัง เออ ไม่จบขนลุกจังอะเธอ คืออะไร แบบว่าสวนสนุกร้างเนี่ยเหรอ เหมือนแบบว่าช่วงเวลาแห่งเวทมนต์อะไรอย่างงี้ไหมแบบว่าสวนสนุกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ พอจบเพลงก็กลับไปร้างเหมือนเดิมเนี่ยเหรอ มันแอบหลอนนะทุกคน เอ้ย แต่ใดๆก็คืองานดีนะคะ ที่ประทับใจมนุษย์ต้นไม้ไม่หายเลยอะตอนแรกเรากำลังจะทักอยู่ว่าแบบ อ้าว รอบนี้ไม่มีแดนเซอร์เหรอ อ๋อ แดนเซอร์ก็คือพุ่มไม้ข้างหลัง โอเค ได้ บีคิดว่าได้เราก็ว่าได้เนาะ โอ้ย ดีอะชอบโทนสีมากเลยทุกคน ส่วนเนื้อภาษาญี่ปุ่นก็แบบ ไม่ขัดเลยนะ จริงๆก็ไม่ขัดจากเพลงอะ โอเค ยังไงก็มากันสั้นๆนะคะสำหรับเฉพาะกิจ React Blue Hour เวอร์ชันญี่ปุ่น ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆทีเล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย